สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับสวนบุญประจวบ Channel นะครับวันนี้ก็อยู่ที่ตลาดเซฟวันนะครับโซนต้นไม้วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 18 กุมภานะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามาอัปเดตราคานะครับว่าผมเอาอะไรมาบ้างวันนี้สำหรับกล้วยไม้ อย่างเดียวด้วยกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะกินเวลาไปเยอะ นะครับจะเริ่มเลยนะครับก็จะเริ่มต้นที่ต้นนี้จะเป็นบางกอกซันเซ็ตนะครับ ดอกสีเหลืองออกม่วงๆอย่างนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ต้นละ140 บาทนะครับ ดอกซันเซ็ตนี่ดอกเขาจะมีกลิ่นหอมนะครับ <coughs> แล้วก็ต่อมาก็ต้นนี้จะเป็น ช้างเงินล้านครับ ช้างเงินล้านดอกเขาก็จะให้อารมณ์เหมือนกับพวกกลุ่มตระกูลพวกกุหลาบนะครับ แต่ว่าอันนี้อยู่ในตระกูลลูกผสมของช้างนะครับ ดอกเขามีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็น ลูกผสมของ สามปอยนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับสามปอยเขาจะมี สีและกลิ่นที่แตกต่างกันนะครับถึงมาจากขวดเดียวกันก็ตามแต่ว่า จะ ดอกจะไม่เหมือนกันนะครับนี่ให้ดูดอกชัดๆดอกเขาก็เริ่มจะ ต้นเนี้ยสำหรับต้นนี้นะครับดอกเขาจะโตเหมือนกับแวนด้าเลย ดอกเขาโตเลยนะดอกโตด้วยแล้วหอมด้วยนะครับ ราคา140เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับสีออกจะเป็นสีส้ม เนาะ หน้าดอกก็สวยดีนะแต่เป็นลูกผสมของสามปอยนะครับ มาต่อที่ต้นนี้เลยนะครับถึงฤดูกาลเขาแล้วเริ่มมาแล้วนะครับเขาแกะเผือกครับ หายากอยู่นะไม้หายาก เขาแกะเผือก140นะครับต้นนี้ก็2ต้นเหมือนกันนะอันนี้2ต้นครับ แล้วก็ บางกอกวิลาศครับ ต้นถ้าเขาไม่แตกกอต้นเขาจะโตสวยอันนี้2ช่อสวยด้วยเนาะ สีส้มๆแดงๆแล้วก็ตัวนี้จะเป็น แววลวีครับแววลวี มันจะเหมือนกับเข็มแสดเลยนะครับแต่ว่าทุกอย่างจะใหญ่โตกว่าเข็มแสดแค่นั้นเองจะเป็นลูกผสมของเข็มแสดนะครับแววลวี แล้วก็ตัวนี้เป็นช้างสีสยามนะครับ นี่สีสยามบานไว้เป็นงี้
แสงสวย
ดอกหอมนะครับ ดอกเขามีกลิ่นหอมเหมือนกับช้างทั่วไปเลยนะครับแต่ให้ดอกตลอดปี แล้วก็ตัวนี้เป็นเมมสุรนารีนะครับตัวบานวันนี้ไม่มีมานะ เอามาแค่ตัวตุมๆอยู่นะครับช่อเขาจะยาวครับดอกมีกลิ่นหอมเหมือนกับ กุหลาบเหลืองโคราช กลิ่นเหมือนกันเลยครับแต่ว่าจะเป็นสีชมพูนะครับช่อจะเป็นช่อเล็กแต่ว่ายาวครับ เมมสุรนารีนะครับถ้าต้นนี้200 บาทนะครับ
พี่ณัฐวุฒิบอกสวัสดีครับ
มีต้นเดียว 200
สวัสดีค่ะ
ใคร
พี่ณัฐวุฒิ
สวัสดีนะครับพี่ณัฐวุฒินะครับ แล้วก็มาเป็นตัวนี้ช้างวีรพลนะครับ ช่อเล็กๆช่อแรกของหน่อเขานะครับช่อเล็กๆนี้นะช้างวีรพล140 บาทครับ เท่ากันนะแล้วก็จะเป็นแวนด้าต้นคู่นะครับก็จะมีตัวนี้แวนด้าเพียวแว็ก ชมพูครับแล้วก็ ตัวนี้เป็น ฟิวฟ้ามุ้ยครับดอกจะเหมือนกับฟ้ามุ้ยเลยนะครับแวนด้าฟิวฟ้ามุ้ยนะครับแต่ก่อแล้ว140เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นรัดดาโกครับลูกผสมของเข็มแสกกับเขาแกะนะครับราคา140เหมือนกันครับ วันนี้ก็จะเป็นแวนด้าเหมือนกันนะแวนด้า ตัวนี้ เพียวแว็กชมพูครับ แต่ตัวนี้เป็นแวนด้าชมพูนะครับไม่ใช่เพียวแว็ก นะครับ แล้วก็จะมาทางนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นช้างอาชิมานะครับ ช้างอาชิมาเนี่ยดอกเขาจะเหมือนกับช้างแดงชุมพรเลย แต่ว่า ขนาดเขาจะเล็กกว่านะครับลำต้นของช้างอาชิมากับช้างแดงชุมพร มันจะความโตไม่เท่ากัน ช้างแดงชุมพรจะโตกว่านะครับอาชิมาต้นจะเล็กกว่านะให้ดอกอาชิมาจะให้ดอกได้มากกว่านะครับให้ดอกได้บ่อยกว่าด้วย ต้นนี้ราคาที่250 บาทนะครับช้างอาชิมา นี่นะครับต้นขนาดนี้
ต้นใหญ่มาก
ต้นใหญ่นะครับแล้วก็ส่งยากเลยเพราะชอบมันยาว แล้วก็จะมี ตัวนี้จะเป็น สายหลวงตัวนี้เป็นสายหลวงใต้นะครับสายหลวงใต้ราคา100 บาท
นี่นะคะดอกก็มา
ตัวนี้สายหลวงใต้ครับ แล้วก็จะเป็นต่อมาจะเป็นตัวนี้เป็นสายน้ำผึ้งครับ แข้งสายน้ำผึ้งราคาอยู่ที่100 บาทเหมือนกันนะครับสายน้ำผึ้ง
กลิ่นหอมนะคะ
กลิ่นหอมนะครับ
คนที่ไม่ชอบรดน้ำกล้วยไม้ก็น่าเอาไปเลี้ยงนะคะ เพราะว่ารดน้ำไม่ต้องบ่อยอ่ะ พวกสายเครื่องสาย ข้างบนจะเป็นเนสเตอร์ดอกใหญ่
เนเตอร์ดอกใหญ่ชมพูครับ ดอกใหญ่มากนะ เรื่องสายรดน้ำบ่อยไม่ดีนะครับไม่ดี รดน้ำไม่ต้องบ่อย
ลำมันจะเน่า
3-4 วันครั้งก็ได้ เอื้องสายอยู่ราคาที่100 บาทนะครับแล้วก็จะมีเอื้องสายตัวนี้นะครับที่ผมเคยให้ดูไป อันนี้สายอะไร
ลืม
ตัวนี้เป็นสายไหมนะครับ ตัวนี้เป็นสายไหมป่านะครับเป็นกอขนาดนี้เลย ให้ดูกอ นี่ ใหญ่มากมากกว่า100 ดอกอะเนาะ ถ้าบานเนี่ยติดดอกมากกว่า100กำลังเริ่มจะไล่บานแล้วนะ ถ้าบานมานี่โอ้โหอลังการมากเลยบอกเลยเนาะ
นี่เป็นกอกอเลย
อันนี้350
คุ้มนะ
350
หมดดอกแล้วหมดดอกเป็นตะเกียงนะคะ
กอใหญ่ หมดดอกก็เป็นตะเกียงอันนี้ก็ยังมีตะเกียงอยู่นี่เนี่ย
เนี่ย ตะเกียงไปแยกได้
ตะเกียงก็ไปเป็นดอกก็นี่เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย
ใช่ใช่
มาจากตะเกียงนะเนี่ยแล้วก็นี่ก็ติดดอกคือถ้าเราไม่เก็บตะเกียงก็ปล่อยเขาไว้อย่างนี้แหละตะเกียงก็คือหน่อนั่นเองนะครับ
ใช่
นี่นะ350 บาทครับ แล้วก็นี่นะครับที่แวร์วีกับรัตดาโกก็มาจากตัวนี้นี่เองนะครับเดี๋ยวนี้เข็มแสด เข็มแสดอย่างนี้บานทนนะฮะ ทนร้อนทนฝนทนทุกอย่างเลยทนทุกสภาพนะครับเข็มแสด ราคาจะอยู่ที่150 บาทนะครับตอนนี้เหลืออยู่สองไม้นะที่2ไม้ที่เป็นดอกนะบอกก่อน เนี่ยอันนั้นผมเอามาให้ดูตัวอย่างดอกตอนนี้จะเป็นเนี่ยกำลังดอกเต็มเลย
นี่นะคะ ดอกทุกต้นด้านหลังนะ
แล้วก็ นี่อันนี้จะเป็นเอื้องมะลิ
ป่าอเมซอน
<laughs> ถ้าเอาไปแบบว่าจะเน้นแบบว่าความเป็นพุ่มเป็นอะไรที่ให้แบบให้ feel แบบต้นไม้อะไรเงี้ยอันนี้ก็120 บาท เอื้องมะลิ ประมาณนี้นะครับ นี่เอื้องมะลิครับ120 บาท นะครับ
อันนี้ก็แยกตะเกียงเหมือนเอื้องสายไปเลยนะคะ นี่นะคะ
ตัวนี้แบบว่าเดี๋ยวเขาจะเป็นกอไปเรื่อยนะราคาเท่ากันนะครับ120 บาทนะครับ แล้วก็จะมีช้างดำเอื้องตะขาบแล้วก็
อันนี้ช้างดำ
ครับ ช้างดำแล้วก็เอื้องตะขาบ แล้วก็ เอื้องผึ้งนะครับเอื้องผึ้งก็เตรียมจะออกดอกแล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับก็จะมา พามาชม ประมาณนี้นะครับก็คือว่าเอาตรงๆเลยตอนนี้ สุขภาพไม่ค่อยไหว <laughs> ก็เลยวันนี้จะมาแค่ สั้นๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ถ้าสนใจต้นไหนก็ทักไลน์สามารถทักไลน์มาหาผมได้นะครับ
เพจเข้าไม่ได้
แต่ว่าฝากนิดนึงนะครับพี่ๆที่สั่งของผมทางเพจนะครับทางเพจ สวนบุญประจวบนะครับตอนนี้ เพจแล้วก็ Facebook ผมนะครับโดนล็อกนะครับก็ฝาก Facebook อีกเฟซหนึ่งนะครับเฟซสำรองผมก็คือจ๋าสวนบุญประจวบนครราชสีมานะครับ ฝากไปเพิ่มเพื่อนแล้วก็ไปติดตามด้วยแล้วกันนะครับ หรือแบบว่าถ้าชมคลิปนี้อยู่นะครับพี่ๆที่สั่ง สั่งต้นไม้ผมสั่งต้นไม้กล้วยไม้นะครับ ทางเพจสวนบุญประจวบนะครับ รบกวน add ไลน์มาหาผมนิดทีนะครับ <laughs> เพราะตอนนี้ผมใช้ทุกวิถีทางนะครับ ในการติดต่อนะครับยังติดต่อไม่ได้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ปวดท้องใช่ไหมล่ะ?